โอ้โห
โอ้ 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 ตัวนี้ ตัวนี้ โอ้ โอ้ โอ้
ฟังเสียงรอก ฟังเสียงรอก
ไปดู โอ้ ไปให้เมื่อยก่อนเนาะ
ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ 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 ปล่อยซะก่อน ปล่อยมันเมื่อยซะก่อน ดึงไว้ ดึงไว้ ไม่ต้องวัดมัน ดึงไว้ หมุน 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 หมุนไว้ เออ ปล่อย ปล่อย ปล่อยเบรกเนี่ย ปล่อยเบรกเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย เบิ่ง เบิ่งตัวปลา เบิ่งตัวปลา
อ้าโธ่
โอ้ย มา มา เอาขึ้นมา ขึ้นมา
โอ้
โอ้ย เฮ็ดให้กินตัวนี้
ก็ต้ม ต้ม ต้ม ต้ม
โอ้ย